เจนมาให้กำลังใจเพื่อนๆทุกๆคนที่ทุกคนบนโลกใบนี้นะเวลานี้ ติดดอยเหมือนกันค่ะ ไม่ว่านักลงทุนระดับผู้เชี่ยวชาญหรือระดับเพิ่งฝึกหัดเล่น ทุกคนขึ้นไปสู่บนยอดดอยเหมือนกันหมดทุกคนนะคะ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวบนโลกใบนี้ เพราะว่าวันนี้เพจไปให้ถึงร้อยล้านเขานำเสนอข่าวว่านักลงทุนหลายคนกำลังก้าวเข้าสู่การเป็นโรคซึมเศร้ามากยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ เจนมั่นใจว่าข่าวณเวลานี้ค่อนข้าง ออกมาในทางที่ ไม่ค่อยดีมากนักเกี่ยวกับการลงทุนในทุกๆรูปแบบนะคะ ไม่ใช่เฉพาะ Crypto เคอเรนซีเท่านั้นนะคะ การลงทุนหุ้นปกติหรือ NFT ก็ตามหรือการลงทุนใดๆก็ตามณเวลานี้ ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเพราะว่าด้วยกระแสโลกด้วยอะไรต่างๆนานาที่เพื่อนๆเห็นกันในข่าวนะคะ เจนมองว่าข่าวตอนนี้ตีข่าวจนอาจจะทำให้คนบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย จนกลายเป็น อาจจะเฮ้ยหรือเราจะเป็นโรคซึมเศร้าแต่จริงๆ เจนมองว่าข่าวทุกข่าวเขาก็ทำตามกระแสณเวลานั้นที่เกิดข่าวขึ้น ซึ่งเจนมองว่าเพื่อนๆทุกคนอะ คนส่วนใหญ่ ไม่ค่อยไม่ค่อยคิดอะไรมาก เพราะว่ารู้กันอยู่แล้วว่าการลงทุนทุกการลงทุนมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มันมีขึ้นมันมีลงมันมันมีวันที่ เป็นลักษณะแบบนี้อยู่เป็นประจำประจำเป็นเหมือนเป็นวงจรของการลงทุนอยู่แล้ว เจนเข้าใจว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เราไม่เป็นอะไรเลยค่อนข้างแข็งแรง แต่แค่ว่าพอเห็นข่าวมากๆแล้วอาจจะมีบ้างที่หืม ฮะอะไรกันแค่นั้น แต่เจนมั่นใจว่า เพื่อนๆเราทุกคนไม่เป็นโรคซึมเศร้าแน่นอน และข่าวบางข่าวก็บางครั้งก็ก็ค่อนข้างรุนแรงถึงถึงเหมือนกับการฆ่าตัวตายก็มีเจนมองว่า เพื่อนๆรู้อยู่แล้วทำจิตใจให้แข็งแรง เราปิดปิดหูปิดตาในการลงทุนไปก่อน ช่วงเวลานี้เราไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วพอสถานการณ์มันดีขึ้นเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าเราจะ อะไรยังไงกันต่อไป เพราะเพราะเจนมั่นใจว่าเพื่อนๆทุกคนเข้มแข็งแข็งแรงอยู่แล้ว เพียงแต่ออกมา สนับสนุนกำลังใจที่เข้มแข็งให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเท่านั้นเอง เราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะอดทนรวยไปด้วยกัน อนาคต มัน มันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าการลงทุนทุกการลงทุนมีทั้งกำไรขาดทุนอยู่แล้ว พวกเราทุกคนรู้และปรับพอร์ตมาอย่าง ค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้ว แล้วก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกๆคน ให้ทุกคนตั้งสติ เข้มแข็ง อดทน แล้วเราจะรวยไปด้วยกันในอนาคตนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่เข้ามาสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้อยู่เป็นประจำๆนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ